นั่งซื้อไง
มานั่งเบิ่ง มานั่งเบิ่งลูก นั่งดีๆ นั่งดี
นั่งลงนี่ นั่งลงไกลๆ ลูก
ได้เว้าหลายเทื่อ
กรรมการมันแรงอยู่
ยากก็บ่มา
ไปเร็วๆ
ริมเส้น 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 ริมเส้นไปเลย หมู่ก็เรียนไปกันก่อน
คุณ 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 ยิงเลย
ไอ้เพิ่ม จะเลี้ยงไปไหน
เอิ้น
เลี้ยงไปก็เสียบอล เลี้ยงไปก็เสียบอล ให้ง่ายๆ ดิลูก ยิงไม่มีแรงอยู่
เอิ้นเติมบ่อยๆ เอิ้นเติมบ่อยๆ นะลูก
ตัว ตัว
เตต้า อุ้ย
ไอ้เบิ้ลตัวหลังน่ะ ไอ้เบิ้ลน่ะ
เอิ้น เอิ้น มีสมาธิ
อดทนนิดนึง เล่นเกมรับอ่ะ
ไป คุณยิงเลยเร็ว ไป เอิ้น เอิ้น ยิงไกล เอิ้น ไพแยกจากเขาไป ไพ คุณเร็ว
รวมวิ่งกันไปดูเงาดิ จอมลงมาโอ้จอมลงมา
ตอนยิงเลยตอนยิง โอ้
ขยับเลยขยับขยับเขาได้บอลขยับออกไป แป๊บขยับออกไปข้างๆแป๊บออกไปออกข้าง แป๊บออกข้าง
ไปเร็วๆ เอิ้น
ลงไปพุ่ม
เอิ้นสู้หน่อยลูก
ได้ รับแรงๆก่อนไม่เป็นไรไม่มีปัญหารับเราช่วยกันก่อนแรงๆเลย
ไปแยกออกไป
มาคนนึงมาคนนึงรวม มาคนนึงรวม มาเดินเดินเตรียมรับเดินเดินลงมาอีกคนนึงมา หาคู่เลยประกบตัวเอากับไอ้เพิ่มประกบตัวเอา เก่งเดินออกมา ประกบบอกเพื่อนประกบตัว ประกบยังไงประกบยังไง
ไป
ว่า
เตต้าสวยเย้
แต่เก่ง แค่บอกว่าปล่อยเขาก็ไม่เตะแล้วบอลน่ะ ถามกันไงปล่อยมันจะเตะได้ไงวะ ออกเร็วๆออกเร็วๆเขาเล่นเร็วอ่ะ
เย้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาบอลมาตั้งเล่นใหม่แป๊บแป๊บให้บอลชัวร์กว่านี้ดี เร็วออกเร็วเพิ่มออกเร็วออกเร็ว มองข้างหน้าเอามองหน้าพาไป พาไป ไปเดินวิ่งเข้าหาเข้าหาก็ได้ ปล่อยปล่อยปล่อยเป้า เดี๋ยวเอาบอลมาเล่นใหม่ลูกเอาบอลมาเล่นใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หัดเล่นไปพี่เป้า รอมันบอลมาตั้งไว้เล่นมุมไหน เริ่มเดินขึ้นมากับเป้าอ่ะเตรียมลูกก็ขยับออกไปดิลูก ดูตัวลูกดูตัวพี่ทีพี่ทีข้างหลังอ่ะข้างหลัง
เอิ้นยิงเอิ้นยิง อุ้ย เอิ้นยิงเลยลูก ยิงเองเลย
ทีทีที บางไม้คนหนึ่งบางไม้คนหนึ่ง กำแพงกำแพงอยู่ข้างหลังทีพอพอกำแพงกี่คนเก่งสั่งดิ
คุณขยับมาอีกคุณ
รวมถอยหลัง ประกบตัวดิประกบตัวยังไงประกบตัวโค้ชสอนไปอ่ะประกบยังไง จะให้เขาเล่นง่ายพี่แทงออกดิ
คุณเข้า เย้
มา เข้าหาบอลแล้วก็ที่บอกไงไปกลัวอะไรผิดข้างผิดซ้ายผิดเอว มางี้ เข้าหาบอลแล้วก็บอก